สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อภูมิพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาเที่ยวไปที่วัดมุจลินนะครับ วัดมุจลินมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูกันเลยนะครับ ว่าวัดมุจลินมีอะไรดีที่เราต้องพาเพื่อนๆไปดูนะครับ
วัดมุจลินเหรอ ใช่ปะ
การเดินทางมาวัดมุจลินนะครับ เราก็มาทางถนนสิงห์บุรีลพบุรีนะครับ พอถึงทางแยกที่ไปบ้านหมีนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะเจอป้ายที่เขียนว่ามุจลินนะครับ
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
พอเราเลี้ยวเข้ามาทางป้ายวัดมุจลินนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอป้ายวัดมุจลินนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็จะมาถึงวัดมุจลินนะครับ วัดมุจลินนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ ประวัติเดิมนะครับ ชื่อวัดโคกสลุดนะครับ สร้างเป็นวัดตั้งแต่พ.ศ. 2385 นะครับ เดิมเป็นสถานที่ยิงปืนสลุดรับเสด็จรัชกาลที่ 5 นะครับ ตามตำนานว่าเป็นสถานศึกษายุคขอม เมืองละโวของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ที่วัดมุจลินนี้นะครับ มีพญานาคนามว่ามุจลินนาคราชอยู่นะครับ มุจลินท์นาคราชนะครับ เป็นพญานาคซึ่งปรากฏในพุทธประวัตินะครับ และปรากฏในพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ โดยมุจลินท์นาคราชนะครับ เป็นผู้แผ่พังพานป้องพระสัมมณโคดมนะครับ เมื่อเกิดพายุฝนเป็นเวลา 7 วันขณะ เสวยวิมุตติสุขนะครับ ในสัปดาห์ที่ 6 หลังจากตรัสรู้ที่ใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิกนะครับ พญานาคราชปู่มุจลินนะครับ ถือเป็นพญานาคราชคุ้มครองพระพุทธเจ้า ประทานพรให้โชคให้ลาภนะครับ หากไม่เกินบุญบารมีนะครับ ควรขออธิษฐานทรัพย์แห่งเมืองบาดาลมาหนุนนำธุรกิจให้เจริญเติบโต ค้าขายกำไรดีไม่ผิดหวังครับ ด้านหน้าวิหารหลวงพ่อนาคปกนะครับ จะมี ปู่มุจลินกับย่ามุจลินนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยครับ และด้านหน้านะครับ จะเป็นบันไดพ่อแม่สีทองนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะครับ
โยมสวยมากเลย แค่100 บาทเนาะโยมเนาะ โยมมากราบพระมาขอพรเนาะเอาเลย ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ
พอเราเข้ามาถึงวัดมุจลินนะครับ เราก็เดินตรงมาที่กองอำนวยการนะครับ ที่กองอำนวยการนะครับ จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ให้เราไปบูชา พระนาคปกที่วิหารนะครับ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วแต่เราจะบริจาคนะครับ
กินแบ่งรัฐบาล
แต่ถ้าเราอยากได้พานนะครับ ไปบูชาพระนาคปกนะครับ เราต้องบริจาค 100 บาทนะครับ แล้วก็พร้อมกับธูป3ดอกนะครับ แล้วเราก็อุ้มขึ้นไปที่วิหารนะครับ เพื่อจะไปกราบพระนาคปกนะครับ
หรือท่านจะมุงกระเบื้องติดพระป่าซื้อที่ดินตารางวาละ1
หลวงพ่อนาคปกนะครับ ที่อยู่ภายในวิหารนะครับ พอเราขึ้นมาบนวิหารนะครับ เราต้องมาจุดธูปที่หน้าประตูนะครับ เพื่อจะกราบองค์หลวงพ่อนาคปกนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีคาถาบูชาหลวงพ่อนาคปกนะครับ พร้อมทั้งมีประวัติของหลวงพ่อนาคปกอยู่ด้วยนะครับ
ครับขอเชิญแล้วครับ กราบไหว้บูชาแล้วก่อนนะครับกราบไหว้บูชาขอพร3 ดอกครับผู้บาท
พอเสร็จแล้วนะครับเราก็อุ้มพานเข้าไปนะครับภายในวิหารหลวงพ่อนาคปกนะครับ
มีหมายเลขโฉนดให้ไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับขอเชิญเลยครับสมยศบุญ
อ๋อลพบุรีเหรอเดี๋ยวถ้าฉันมีโอกาสฉันจะไปมั่งนะแต่คงว่าจะไปนั่งรถไฟสองรอบสามรอบแต่คงยังไม่สวย
เพื่อจะไปกราบท่านนะครับ
จะสวย เดี๋ยววันที่18ก็มาให้ฉันมั่งนะ18อ่ะ เอาก็17รับเงินแล้วก็18ก็ต้องมาให้ฉันมั่งเดี๋ยวเอาทุนมาให้ฉันมั่งดิ ว่าของครอบครัวโยมพี่ก็ว่าไป
ที่บริเวณด้านหน้าของหลวงพ่อนาคปกนะครับ
เพียงทุนของโยมพี่ครึ่งหนึ่งของพ่อปู่แม่ย่าครึ่งหนึ่ง5 บาท
จะมีลูกแก้วนะครับ เราไปสัมผัสลูกแก้วนะครับ
10 บาทเป็นทุนของโยมพี่ครึ่งหนึ่งของพ่อปู่แม่ย่าครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ขอพรท่านนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ
สาธุวางนี่ก่อนแล้วโยมพี่จุด
ขอความร่ำรวยขอการศึกษานะครับ
ธูป จุดธูปวางไว้ก็ได้โยมพี่เหมือนกันได้โยมพี่
ขออย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
สาธุ
ขอความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
สาธุด้วย จุดธูปข้างนอกแล้วเอา
เราสามารถร่วมบริจาคนะครับ เพื่อบูรณะศาลาหลังเก่า 101 ปีนะครับ โดยการโอนเงินผ่านบัญชีได้นะครับ
สาธุอ้าวกุมารอ้าวกุมาร อ้าวกุมารอ้าว
โมนาสาธุถ้าใส่ตู้เลยครับ ดอกไม้ธูปเทียน
โดยรอบวิหารหลวงพ่อนาคปกนะครับ จะมีพญานาคทั้งหมด 8 องค์นะครับ ให้เราบูชาตามวันเกิดนะครับ จะมีทั้งคาถานะครับ แล้วก็ตัวเลขที่เป็นสิริมงคลของแต่ละคนในวันเกิดนั้นๆนะครับ ให้เราบูชาและนำไปเสี่ยงโชคนะครับ องค์พญานาคแต่ละองค์นะครับ มีความสวยงามนะครับ ตามวันเกิดของแต่ละคนนะครับ ซึ่งเดินดูโดยรอบแล้วทุกองค์สวยงามมากนะครับ
ชื่อพระเผานะอยู่วัดมุจลินอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีมาเที่ยวที่วัดฉันได้ ของวัดฉันไม่มีโควิดปราศจากทุกโศกโรคภัย ถ้าสายพญานาคฉันอาตมาขอฝากด้วยสาธุสาธุสาธุ พระหัสเป็นมิตรกัน
อ๋อ
นาคคู่กันนาคคู่
อืม
ป้ายคือ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู
อ๋อ
เป็นมิตรกับครู
อืม
อันนี้ เสาร์กับวันพุธกลางคืน พระราหู
อ๋อ
วันพุธกลางคืน ดำ อยู่ข้างล่าง
อ๋อ อืม
สุกปากหวานอังคารรับเอา
อืม วันศุกร์
กับวันอังคาร
กับวันอังคาร
จันทร์ชมตู้พุธนงยาว
อืม
เสียงสีลุง
พ่อปู่เจ็ดเศียรสีลุง
สีลุง
อ่า ครับ
อันนี้ พ่อกับแม่เป็นบันไดพ่อเป็นแม่สีทองเป็นบันได
อ๋อ
เป็นบันไดทอง พญาฤทธิ์ดำเป็นบันไดเงินแม่ย่า
อ๋อ
พ่อปู่แม่ย่ามุจลินคือสี
สีขาวเหรอ
มีห้าเสียนสีขาว
อ๋อ แม่ย่ามุจลิน สีขาว
ศาลา101 ปี
อ๋อ กำลังบูรณะใช่ไหมฮะ
กำลังบูรณะอยู่
อ๋อ
2464กำลังบูรณะอยู่
อ๋อ
ยังถ้าโยมจะ ทำบุญ100 250 บาท60 บาทก็มีเลขบัญชีวัดคือพิมพ์ชื่อพิมพ์ Google ไปที่วัดมุจลินและมันก็จะขึ้นขอเป็นเพื่อนกับที่วัด
อ๋อ
ร้านปั๊มยิ้มยิ้มเขานำมาถวายเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
ใบสีชุดละ
2 อาทิตย์ที่แล้ว
100 บาทครับใบสีแต่ดอกไม้เราไม่มีราคาแล้วแต่
ร้านที่โยมเข้ามาทางสามแยก
อ๋อ
ท่านจะทำบุญนะครับดอกไม้1
ถวายมา
กรัมธูป3 ดอกนะครับ เอาขึ้นไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อนาคปกบนวิหารได้เลยครับ
ศาลากำลังก่อสร้าง
ขึ้นบันไดไปเลย
อืม
เป็นร้อย
ครับกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อนาคปก
นารายณ์ทรงครุฑ
อ๋อ
บนวิหารมีลูกแก้วเพชรนาคาหมายเป็นของสำรวยนะครับ
พญาครุฑกลางตลาดเลย
อ๋อกาสนะ
ที่กลางตลาด
หรือท่านจะมุงกระเบื้องติดผ้าป่าซื้อ
อ๋อ ครับ
สมัยปู่ทวดปู่ย่าตายาย
ที่ดินตารางวาละ 1 บาทมีหมายเลขโฉนด
เพื่อนๆสามารถร่วมบริจาคนะครับ เพื่อบูรณะศาลา101 ปีได้นะครับ
เมื่อท่านมีโชคมีชัยมีบุญวาสนาเอามือ
ท้าวเวสสุวรรณ
ถุง
ที่ฉัน
จับต้องลูก
ทอง
ถุงทองถือ
แก้วแล้วท่านอาจจะเห็นตัวเลขในลูกแก้วครับ
มือขวาถือ มือขวาถือกระบอง
หรือท่านจะบนบาน
มือซ้าย
อ๋อ
ศาลกล่าวอะไรก็ได้ท่านจะได้สมดั่งใจนึกครับอย่างที่นะ
ถือถุงทอง ถุงทอง ของฉันมีที่เดียว
อ๋อท้าวเวสสุวรรณ
70ทั้ง
เอาขอเชิญนะครับท่านมาใหม่ๆนะครับขอ
ฉันถือถุงทอง
อ๋อ
สระน้ำรอบ
โชคได้ลาภอย่างแรงเลยครับ
วิหาร
อืม
มาแก้บนครับประทัด
สักไม้สักทอง
10,000 นัดกับใต้ไข่
อืม
วิ่งเข้ามา
ครับ หลังวิหารเรามีพญานาคาลิงดำนะครับขอเชิญนะครับใต้วิหาร
อันนี้ ชั้นล่างของวิหารก็จะมีพระแก้วมรกต หลวงปู่ทวด พุทธชินราชโสธร สมเด็จพุทธจันโต
อืม
อันนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาท ประจำปี
รอยพุทธบาทนะครับ
2432 2432
อืม
โยมเข้าได้เลยโยม
เนาะ
เป็นแบบต้นไม้สัก
อืม
ทำแบบฉันเอาแบบแปลนออกมาเป็นไม้สัก ไม่มีคงจะไม่มี มีที่เดียว
อ๋อ
<laughs> น่าจะมีที่ฉันที่เดียว
ครับ
ที่เป็นไม้สัก
ครับ
และอันนี้เป็น โคมประทีปประจำวันเกิด
อืม
จะมีทุก7 วัน มีทุก7 วันวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียววันพฤหัสวันพุธกลางคืนมีสีดำก็
อืม
แล้วก็วันพฤหัส วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วง
อืม
โอเค เดี๋ยวมานี่ ขุนไข่ฉันมาเช้านี้มาจุด บรรทัด10,000 นัด
อืม
จากการค้าขาย มีโชค มีโชคมีลาภโยม โอ้ขุนไข่เอามาโชค
ไอ้ไข่
ขุนไข่วัด
มุจลินอ่า
ขุนไข่ของฉันมีโชคมีลาภของ
อ๋อ
จักรยานดูโยมดูเอาฉัน
อืม อืม
อย่าหาว่าอาตมา
ครับ
เก่าเองให้โยม
ไข่เนาะอ๋อไอ้ไข่เนาะ
ไข่นำโชค
นำโชค
ของวัดมุจลิน
ของวัดมุจลิน
เป็นวิหารของหลวงพ่อศรีอริยเมตไตรหรือเรียกอย่างหลวงพ่อศรีอาน
อ๋อ อ๋อ
มีโยมมาปิดทองแท้
เจริญพรคุณโยมเนาะ ตรงนี้เป็นกองอำนวยการให้
องค์หลวงพ่อ มาเข้ามาก็ได้
อ๋อ
คุณโยมนั้น บูชาสักการะกราบพระขอพร มีพวงมาลาพวงอะไรดอกไม้
นี้โยม ได้
โยมเนาะ
มาติดทองคำแท้แก่ หลวงพ่อ พระริยะศรีอาน อริยะเมตไตรหรือหลวงพ่อศรีอาน อันนี้เป็นหลวงพ่อดำคู่กับ อยู่คู่กับ วิหารนี้มาปีพ.ศ. 2536 สมเด็จพุทธจารย์โตเพิ่งอัญเชิญมาได้
ที่เขาเรียกว่า
2 ปี
ไม้ปีเนี่ยนะเราเข้าไปใน
2 ปี
ครับ
ทางบูชา100 บาทครับ
ที่ประดิษฐานเดิม
ที่
ของหลวงพ่อนาคปรกพันปี
พันปีเลยโยมจะเป็นวิหารเก่าแก่น่าจะเป็น เจ้าวาดองค์ที่7
อืม
พระครูโกศลสาธุกิจได้สร้างไว้ไป
อืม
วาสนา บารมี เราเป็นในชีวิตนั้น บางทีเราได้มาจาก
วังมัจฉาปลากระแหทอง
อืม
ที่ ญาติโยมมาให้อาหารปลา ปีหนึ่งปลาจะมาตามธรรมชาติ ปีนี้เป็นปีเสือมีปลากระแหทองมาทุกปีจะ มีปลาหลายอย่างหลายชนิดมาด้วย มาเองโดยไม่ได้เลี้ยงทางวัดไม่ได้เลี้ยงเลยโยม
อืม
มีที่ให้อาหารปลา เป็นแม่น้ำป่าสักสาม
อืม
เป็นแม่น้ำป่าสักสาม
เป็นปราสาทสาม
แม่น้ำป่าสักสาม
อ๋อ ตรงบริเวณริมแม่น้ำนะครับ จะมีโบสถ์เก่าตั้งอยู่นะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ แปลกตาดีนะครับ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากเลยครับ ดูจากสภาพแล้ว เงียบสงบมากเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณถือถุงเงินนะครับ
งามหน่อยเนาะ
เรามาชมบรรยากาศ
เป็นพาน
รอบๆวัดกันนะครับเพื่อนๆ
เป็นใบสี
กายาวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคา ทิพ บดี สีสุนโท วิสุทธิ เท วา ปุเช มิ
นอบน้อมเทพไทยเทวาทั่วทุกทิศสาอยู่ฟ้าหอนหอนไหววอนองค์จอมนาโคปู่ศรีสุทโธ นาคราชศรีสุทโธ นาคราชจอมปราชญ์แห่งองค์ราชานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเท วานบบูชาโย ยืนนบบูชา โย ยืนแสนหมื่นจะพันละนามหานาคา ผู้ยิ่งใหญ่
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องพ่อภูมิพาเที่ยวด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ